เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาณ MCC Hall The Mall Life Store บางแค ชมรมพัฒนาธุรกิจและทรัพยากรมนุษย์ โดยนายทรงธรรม พลอยกาบทอง ประธานชมรม คุณรัฐ ริมธีรกุล รองประธานชมรม ร่วมกับบริษัท มีสไตล์เอเจนซี่จำกัด จัดงานประกาศรางวัลสุดยอดบุคคลและองค์กรเกี่ยวกับดิจิทัลในประเทศไทยครั้งที่ 5 Thailand Digital Award 2024 ภายใต้แนวคิด Powering Thailand Economy with Digital Dynamics ซึ่งแบ่งรูปแบบการจัดงานเป็น 2 ส่วนด้วยกันประกอบด้วยงานเสวนาในช่วงบ่าย และในช่วงค่ำกับงานประกาศรางวัล Thailand Digital Award 2024 ซึ่งได้รับเกียรติสูงสุดอย่างนายจักรพล ตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงานและมอบรางวัล ซึ่งภายในงานก็มีเหล่านักธุรกิจ อินฟลูเอนเซอร์ ดารานักแสดง รวมถึงผู้มีชื่อเสียงในประเทศไทยและต่างประเทศเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง
ครับ สวัสดีครับ ผมทรงธรรมพลอยกาบทองนะครับครับ ครั้งนี้นะครับงาน Thailand Digital Award 2024 เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 5 แล้วครับ ทางผมเนี่ยที่เป็นประธานชมรมนะรู้สึกยินดีมากนะครับ ที่ในครั้งที่ 5 เนี้ยเราได้รับเกียรติจาก ประธานผู้จัดประธานร่วมจัด แล้วก็มีนักแสดงชาวจีน แล้วก็ KOL รวมถึงทีมงานที่มีคุณภาพทุกท่านให้เกียรติมาร่วมกันทำให้มีงานครั้งนี้เกิดขึ้นครับทางผมทาง คุณปอทางคุณแหม่มทางดรภูมิเนี่ยฮะแล้วก็บุคลากรที่ทรงคุณวุฒิอีกประมาณร่วม 50 ท่านนะครับ ได้นัดช่วยกันนะครับ หา reference หาโปรไฟล์แล้วก็คัดเลือกกันนะฮะคัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้ผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้มัน make sense กับการเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ครับผมขออนุญาตให้ทางคุณปอคุณแหม่มนะครับ เป็นคนช่วยสลับกันตอบคำถามนะครับคุณ
อันดับแรกขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณนะคะKOL Influencer ดาราเซเลบริตี้ทั้งทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในงานนี้ แล้วก็ขอบคุณในงานช่วงบ่ายที่เป็นงานเสวนาที่เราได้จัดขึ้น
ครับ
แล้วก็ ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเรานะคะ งานรอบนี้เรียกว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดจาก 4 ปีที่จัดมา 4 ครั้งที่จัดมา
ใช่ครับ
ของชมรมต้องขอบคุณชมรมนะคะที่ให้แหม่มกับพี่ปอนะคะ
ครับผม
เข้ามาร่วมในการเป็นประธานร่วมจัดงานในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติครับ ที่ได้มาเข้ามาร่วมเป็นประธานร่วมในการจัดงานนะครับผมในนาม SCG Grand นะครับวันนี้มีโปรเจกต์เรื่องของ MCN แล้วก็มาขับเคลื่อนร่วมกันกับทีมครับ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ เราศิลปินดาราด้วยครับขอบคุณมากครับ
สำหรับตัวผมนะครับในฐานะคนไทยแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่เมืองจีนเป็นพิธีกรรายการทีวีที่จีนรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้และได้มีโอกาสสัมมนาในช่วงบ่ายถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางดาราทั้งสองท่านได้ให้สัมภาษณ์ว่าความรู้สึกในการมาร่วมงานครั้งนี้ได้รับรางวัลเป็นอย่างไร
ครับ
首先江南，你先说一下，现在你获得奖，你有什么样的感觉？
ครับ ครับ
张一娇也是啊，张楠你先说。
好，萨瓦迪卡，大家好，我是张楠。这一次呢，能获得这个奖呢，我非常的高兴。然后呢，也希望在未来呢，能够更一步的将中泰文化进行传播，也希望中泰一家亲未来越来越好。
คุณจางหนานนะครับเป็นพิธีกรจากสถานีโทรทัศน์ฉงชิ่งนะครับได้บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาร่วมงานและได้รับรางวัลในครั้งนี้แล้วเขาหวังว่าเขาจะเป็นสะพานที่สร้างสรรค์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นให้สมคำว่าไทยจีนใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันต่อที่คุณจางยี่เซียวนะครับจางยี่เซียว你有什么样感觉呢？
ขอบคุณค่ะ大家好，我是张艺潇，因为很开心，每一次都会以这个文化交流大使的身份跟大家见面。那希望在以后的这个日子当中，也可以更加促进两国的一些发展和音乐交流，创作出更好、更多的优秀的音乐作品给大家。
คุณจางยี่เซียวนะครับในฐานะที่เป็นนักร้องเนี่ยและได้มีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยครั้งในฐานะทูตทางวัฒนธรรมที่ได้รับการเชิญจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาในครั้งนี้เธอรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับและหวังว่าจะใช้ดนตรีเป็นสะพานสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นขอบพระคุณครับ
เรานะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัล Thailand Digital Award 2024 ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 5 นี้จากใจจริงเลยนะครับว่าพวกเราเนี่ยคัดแล้วคัดอีกจริงๆฮะทุกท่านเนี่ยไม่ได้มีใครที่มีกรณีพิเศษเลยว่าทรงคุณวุฒิและผู้ควรกับรางวัลนี้ครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจกับงานนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่รอชมแล้วก็ให้กำลังใจKOL Influencer ดาราที่มารับรางวัลในวันนี้ ก็ไม่อยากจะเสียเวลามากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศด้านในกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็ครั้งหน้าคุยกับพี่ปอว่าอยากทำใหญ่กว่านี้ อยากสนับสนุนชมรมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ครั้งนี้แฟนคลับทั้งหมด 1,800 คน booking เสร็จภายใน 2 สัปดาห์ แล้วก็อยากก็รอบหน้าคิดว่าเราจะทำได้ใหญ่กว่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
首先是有点受宠若惊哈，没有想到会有这么多的人。其次呢，我觉得我们肩上的任务更重了，
嗯，更重了。
一定要更加的为我们的中泰交流做出贡献。
เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่เห็นแฟนคลับมาต้อนรับอย่างมากมายขนาดนี้และรู้สึกว่าการมาในครั้งนี้นะครับทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องเป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ไทยจีนให้แนบแน่นยิ่งขึ้น
因为泰国人民的热情，还有他们的好客，始终感染着我们。所以呢，每一个中国人可能第一个想到旅游的地方就是到泰国来。所以希望就是以后会两家越来越好，像我今天的衣服一样，紫气东来。
ตัวเขานะครับบอกว่ามาเห็นแฟนคลับที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดเนี้ยมันเหมือนสะท้อนความเป็นไทยอย่างหนึ่งคือเป็นคนอบอุ่นและต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเหตุนี้แหละครับทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากมาเที่ยวที่เมืองไทยและตัวชุดเขาก็เหมือนเป็นการผสมผสานระหว่างความวัฒนธรรมจีนและดอกไม้งามๆของเมืองไทยครับ